ไหนพี่ป๊อปลองเล่าขั้นตอนเป็นยังไงสำหรับการสมัครงานที่ญี่ปุ่น
ได้ครับ มันแบ่งเป็นสองกลุ่มแหละคนที่เขาหางานนะครับคนที่เขาเพิ่งจบ กับคนที่เขามากึ่งกลางเหมือนกับว่าอย่างผมเนี้ยผมคือทำงานที่อื่นมาใช่ไหมแล้วผมก็มาหางานใช่ไหมครับผมก็จะมีวางแผนแหละมีสักเซนแหละคือเราก็วางแผนออกมาก่อนว่าเรามีจุดแข็งอะไรเรามีจุดอ่อนอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราก็ไปสื่อในเรียลิตี้โชว์ว่าจุดแข็งจุดอ่อนเราอะไรภาษาอังกฤษเราดีไหมภาษาเราทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยมีพื้นฐานอะไรถ้าเกิดเป็นสายทำงานศิลป์ก็ต้องทำ
อือฮึ
port มาใช่ไหมครับ port ให้มันแข็งหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเรื่องภาษาก็
อืมใช่
ตอนนั้นคือสอบ N3 แล้วแต่ N2 เนี่ยกำลังสอบคือกำลังอยู่ในช่วงเตรียมสอบ N2 แต่ อ่ะซึ่ง spoil ว่าไม่ผ่านด้วยนะ ตอนสมัครงานอ่ะ ก็คือ
อืม
ผลออกตอนที่ได้งานแล้วอะว่าไม่ผ่าน N2 แล้วไปสอบอีกรอบหนึ่งถึงผ่านนะครับ ซึ่งแต่ว่าใช้คำว่าไงดี คือหนึ่งคือ ต้องเตรียมตัวแหละว่าโอเคสัมภาษณ์คือ ในเรซูเม่เราต้องเขียนอยู่แล้วว่ากำลังสอบ N2 ใช่ไหมครับ ทีเนี้ย
อืม
มันอยู่ที่ตอนคุยแล้วว่าคือถ้าเราไปถึงสัมภาษณ์แล้วเนี่ยเราต้องคุยแล้วว่า ให้เขาก็จะแบบมั่นใจกับเราว่าเออไอเนี่ยมันจะสอบ N2 นะแล้วก็ได้แหละอะไรเงี้ย เออเป็น feeling แบบนี้แต่แล้ว N3 ผมก็ไม่ได้คะแนน ก็คะแนนไม่ได้แย่แต่ก็คือไม่ใช่แบบว่าเกือบเต็มอะไรเงี้ยไม่ได้มาสาย top อะไรเงี้ย
แล้วคำถามที่แบบต้องเตรียมตัวสำหรับคำถามนี้ถ้าอยากไปทำที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยสักแบบ1 ถึง 2คำถามอะไรอย่างเงี้ย
อันที่ตอบยากก็จะเป็นแนวแบบว่าแล้วมีแผนจะกลับไปดูแลที่บ้านไหมเลยเออปีหนึ่งกลับไทยกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบคำแบบว่าเป็นการคัดง้างอะว่า เขาอยากรู้ว่าเรากลับไทยกี่ครั้งเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยมันจะมี feeling อย่างนี้อยู่ของผมไม่เจอแนวกดดันจิตวิทยามากนะผมก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ย ทำทำนี้ได้ไหมทำนั้นได้ไหม background ตรงหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วที่บอกว่าคุณผมอยู่ในอุตสาหกรรมรถยนต์มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันรู้อธิบายซิว่าบุษริวหรือว่าโลจิสติกมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยที่คุณทำมาอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าทั้งหมดสัมภาษณ์เป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดป่ะคะ
แล้วแต่ที่ครับมันจะมีที่ที่เขาสัมภาษณ์อังกฤษปนญี่ปุ่นแต่ก็
อืม
ชัวร์ว่าเอาสัมภาษณ์ญี่ปุ่นเป็นหลักครับต่อให้คนพูดอังกฤษเขาก็เป็นคนญี่ปุ่นที่พูดอังกฤษแหละ
แล้วตอนที่พอสัมภาษณ์ไปปุ๊บนานไหมคะกว่าเขาจะประกาศผลหรืออะไรอย่างงี้
ใช่ครับ ถ้าเป็น job fair เขาจะ มันพอจะเดาได้ว่าได้ไม่ได้ไม่ได้นะประมาณนึงเหมือนกับเขาแบบว่าอ้าวเดี๋ยวติดต่อกลับไปครับอะไรอย่างเงี้ย basic เนาะ เออ มีของล่ามมานานของล่ามนาน
อืม
เดือนหนึ่งเนี่ย
ค่ะอย่างที่เรารู้มาก็คืออย่างถ้าสมมติคนจะหางานทำที่ญี่ปุ่นอะต้องเริ่มหาก่อนล่วงหน้า1 ปีเลย
ใช่ใช่ใช่
อันนี้จริงไหมคะแบบต้อง
จริงส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมหาลำบากเพราะผมหานอกฤดูด้วยเพราะว่าผมมาเริ่มหาตอน เมษา ซึ่งมันพ้นฤดูแล้วไงเขาหากันตั้งแต่ช่วงใบไม้ร่วงเนาะก็คือประมาณเดือนเก้าเดือน10เนาะ
อืม อืม
คือมันเป็นเวเขาก็จะหาแหละเพราะว่าเขาต้องการที่จะ เรียนจบเดือนสามได้งานทำเลยใช่ไหมเดือนสามเขารายงานตัวเลยผมอะหานอกฤดู
อืม
ก็จะเลยมาเลยหายากนิดนึง แต่ว่า หาถ้าเป็นอย่างน้องที่อยู่ที่เนี่ยแล้ว ก็เรียนเซนมงที่รู้จักกันตอนเนี้ยที่ยังไปมาหาสู่กันอยู่เนี้ยก็ใช่ครับเขาหางานแต่ช่วงปี3ละ
อืม
เรียน4 ปีปี3เขาก็หางานกันละ
อย่างนั้นมันคือมันจะง่ายกว่าเหรอคะ
มันมีโอกาสเลือก
อืม
สิ่งที่ยากมากๆส่วนหนึ่งของการหางานคือเงื่อนเวลาครับสำหรับผมนะ เพราะว่าผมหาแบบ ไม่ใช่จบใหม่เนาะผมหาแบบเขาเรียกว่าจูโตคือหาแบบเป็นคนย้ายงานมาอะไรอย่างเงี้ยฉัน
อืม
เงื่อนเวลาว่าผมมีวีซ่าอยู่แค่3 เดือนนะ ผมต้องหาให้จบภายใน3 เดือนถ้าไม่จบแล้วก็ผมต้องกลับไทยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเงื่อนอยู่ ถ้าคุณหาปีหนึ่งคุณก็จะมี
อืม
job fair แบบทุกเดือน3 เดือนคุณจะไปเข้า job fair เรื่อยๆไปฝึกงานเรื่อยๆไปนู่นนี่เรื่อยๆอย่างเงี้ยมันทำให้คุณมีโอกาสเลือกครับ
สิ่งที่ยากที่สุดของการหางานก็คือเมื่อกี้พี่ป๊อปบอกก็คือเวลาเหรอคะเวลาของพี่อาจจะ
ใช่ของ สำหรับผมคือเวลากับ มันจะมีความอารมณ์อร่วยเนาะเหมือนกับว่าพอเหมือนสุดท้ายเหมือนตอนที่เราตัดสินใจว่าจะทำล่ามอยู่พักหนึ่งอะว่า เวลาไม่ไหวแล้วยังไงก็ต้องจับงานนี้ไว้ก่อนล่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสุดท้ายแล้วอะ มันมีหลายคนที่เหมือนกับว่า เพราะว่าต้องจับงานนี้แล้วไปเจองานที่มันลำบากจริงๆหรือไม่ work หรือไม่ match กับเราอะไรอย่างเงี้ยแล้ว ถ้าทำงานที่ไทยมันก็รู้สึกว่าอ๋อไม่ work ก็ออกสิอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่พอเรามาทำงานต่างประเทศแล้วอะ
อืมอืม
พอจังหวะออกก็ต้องมาคิดอีกว่าอะแล้ววีซ่าหลังออกเป็นอะไรเราจะมีโอกาสหางานใหม่ไหม
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
พี่ป๊อปมีแบบสิ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยตกใจว่าแบบเฮ้ยสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เหนือความคาดการณ์ที่เราได้ทำงานกับคนญี่ปุ่นน่ะมีสิ่งที่ตกใจไหมที่เราเจอแล้วเราต้องปรับตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม ตอนอยู่ไทยก็ทำงานกับบริษัทญี่ปุ่นใช่ไหมแต่อยู่เนี่ยก็คือบริษัท ญี่ปุ่นเหมือนกับก็อยู่ในบริษัทญี่ปุ่นใช่ไหมแต่ว่าเหมือนกับว่า เขาตรวจเยอะเหมือนกับเขาจะมี เขา เขามี แผนป้องกันปัญหาของเขาอยู่ซึ่งแผนป้องกันปัญหามันก็จะประกอบด้วยการแบบทำนู่นนี่ส่งทำอะไรส่งมันจะเป็นการตรวจเป็นขั้นๆใช่ไหมครับ อย่าง บางที่ที่เขา force ให้เราทำแบบบังคับให้เราทำโอทีเยอะๆอย่างเงี้ยเขาก็จะตรวจว่าเราทำงานจริงหรือเปล่าใช่ไหม กับการที่ที่เขาพยายามจะไม่ให้เราทำโอทีอ่ะ
อืม
เขาก็จะมาตรวจว่าเราอ่ะเข้ามาทำแอบเข้ามาทำงานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเคยเจอที่ที่ลูกค้าที่เข้าไปแล้วเขาบอกว่าเขามาเช็คว่าแบบว่า
อืม
ทำไมไฟล์มันโดนอัปเดตหลัง2 ทุ่มล่ะ คุณมาทำอะไรหลังสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ
อืมอืม
เอ้าไม่ได้เหรอ
อืมอืมอืมอ่ะบางทีเราทำงานหลังที่บ้านแล้วแบบอ่ะก็อัปเดตเข้าไปอะไรอย่างงี้
เออ อะไร ใช่ไม่ได้เลยก็กลายว่า
ก็ตรวจสอบอย่างนั้น
โดนเหมือนกับโดนแบบว่าทำไมถึงทำงานดึกมีปัญหาอะไรแล้วก็โดนเรียกทั้งทีมมาคุยว่าทำไมทีมไม่มาช่วยเราอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่นิดเดียวเองอ่ะเออ
เออ กลายว่าคือถ้าทำงานคืนก็คือต้องแอบทำแล้วก็มาส่งตอนเช้านึกออกใช่ไหม
อืมอืมเออ
เออเพื่อมันไม่ให้มีปัญหาอะไรเงี้ยกับการที่แบบว่าที่ที่เขาทำงานดึกอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเหมือนกับว่า ส่ง message มาบอกด้วยนะว่ายังตื่นอยู่อะไรเงี้ย
อืมอืม
เออ <laughs> ซึ่งคนที่ไม่ทำงานก็ต้องมารับ
เออเอออันนี้นะ
message เราว่าเรายังตื่นอยู่
แล้วก็มีน้องอีกคนนึงอายุมีผลต่อการหางานมากไหมครับตอนไปหา
อยู่ที่ว่าทำอะไรมานะครับสังคมผมไม่ได้กว้างมากแต่ว่าคนที่จบมหาลัยแล้วมาหางานที่นี่ อายุมากสุดที่เจออะโดยที่แบบว่าไม่มีประสบการณ์ทำงานเลยนะ ก็คือประมาณ27 27
อืม
ก็คือจบมหาลัยญี่ปุ่นเอ้ยจบมหาลัยไทย
อืม
แล้วมาเรียนญี่ปุ่นปีหนึ่ง แล้วก็เรียนเซนโมอีก4 ปี รุ่นเดียวกับผมนี่แหละไอ้ น้องผู้หญิงในกลุ่มผมมาคนนั้นแหละ
อืม
เออ เขาก็หางานได้นะ เออ สุดท้ายแล้วมันมีหลายปัจจัยนอกจากมากกว่าอายุแหละมีเรื่องของว่างานอะไรด้วยแล้วก็คุณเคยทำงานมาไหมประสบการณ์ด้วยแล้วก็ skill การขายตัวเองด้วย
อืม ใช่ ใช่เพราะ
คือคุณต้องวางแผนแหละว่ารีซูเม่ของคุณอาจจะหน้าตายังไงจะเอาอะไรเป็นอาวุธในการสู้กับรีซูเม่คนอื่นอะไรเงี้ย ถ้าเราจัดการตรงนั้นได้อะมันก็ไม่ยากนะแต่ถ้าแบบรีซูเม่เรามีจุดอ่อนเต็มหมดเลยเนี่ยเราก็ใช้เวลาช่วงที่เรียนญี่ปุ่นในการอุดจุดอ่อนตรงนั้นประมาณ
อืม